วันนี้ที่มาเนี่ย ก็ อยากจะมาให้กำลังใจบุคคลที่เราคิดว่าน่าจะ เป็นบุคคลที่เหมาะสม ที่จะ บริหารงานสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ซึ่ง คิดว่า เป็นองค์กรที่สำคัญนะฮะแล้ว เป็นองค์กรที่สร้างทั้งความสุข และความทุกข์ หรือ เรื่องที่เป็นความ ภาคภูมิใจของ ประเทศชาตินะครับ แล้วก็หรือ ต้องต่อสู้กับความที่จะต้องทำงาน เพื่อสร้างความสำเร็จ ให้กับ แฟนฟุตบอลนะครับ อันนี้ก็ อยากจะพูดถึงนิดนึงว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ย เราก็พยายามทำงานกันอย่างเต็มที่ก็ ผลงานก็เป็นที่ประจักษ์นะครับ ในอดีตที่ผ่านมา ที่มาวันนี้เนี่ยก็อยากจะมาให้กำลังใจคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะคุณแป้งซึ่ง เคยร่วมงานกันมาเคยเป็นทีม ซึ่ง ทำงานด้วยกันมาแล้วก็ คุณแป้งหรือคุณนวลพันธ์เนี่ย ในช่วงที่ ผมเป็นผู้บริหารเป็นนายกสมาคมอยู่เนี่ย เรา ทำความสำเร็จร่วมกัน ซึ่งเป็นความสำเร็จที่สำคัญมากก็คือได้เข้าไปแข่งขันฟุตบอลโลกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกนะเป็นฟุตบอลหญิงที่ ระดับสูงที่สุดนะครับก็คือเป็นฟุตบอลโลก ที่เป็นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ ที่แคนาดาและตอนหลังเนี่ยก็เข้าไปแข่งที่ เยอรมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ที่เยอรมันที่ ฝรั่งเศสนะครับ ก็ เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจนะฮะของคุณนวลพันธ์คุณแป้งว่าน่าจะสนับสนุน ความจริงแล้วการทำงานก็คงจะทำงานคนเดียวไม่ได้หรอก นะฮะก็ต้องมี ทีมงานที่ คอยช่วยสนับสนุนกันแบ่ง หน้าที่กันทำงานกันนะครับ ผมก็ได้ เรียนคุณแป้งว่าถ้ามีอะไรที่จะให้ช่วย ผมก็ยินดีที่จะช่วยสนับสนุนอย่างเต็มที่ การทำงานองค์กร ใหญ่ๆอย่างสมาคมฟุตบอลเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุด เราทำงานเนี่ยหน้าที่หลักมีอยู่2อย่างคือ1การทำทีมชาติให้บรรลุเป้าหมายประสบความสำเร็จให้มากที่สุด อีกส่วนหนึ่งก็คือการ พัฒนา ฟุตบอล การแข่งขันภายในประเทศนะครับฟุตบอลลีกในระดับต่างๆรวมไปถึงระดับเยาวชนอะไรต่างๆนะครับอันนี้เป็นสอง องค์กรสอง เรื่อง หลักที่สมาคมฟุตบอลจะต้องดูแลเอาใจใส่นะครับ การที่จะทำให้สอง สิ่งที่สำคัญเป็นปัจจัยหลัก ในการบริหารงานของ สมาคมนั้นเนี่ยก็ต้องมี องค์ประกอบ ที่จะต้องมี รายได้สิทธิประโยชน์มาใช้ทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ก็ คงจะต้อง ดูว่า คุณแป้งคุณนวลพันธ์จะ มีเท่าที่ผมดูนะก็ทีมงานก็น่าจะ ทำงานกันได้ อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องดูต้องรอให้ ได้รับเลือกตั้งไปนะได้รับเลือกตั้งไปก่อน แล้วก็รอดูผลงานกันนะครับ ก็ ผมมาให้กำลังใจ และก็ อยากจะ พอดีวันนี้คุณแป้งไม่ได้มาก็อยากจะอวยพรให้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเรียนถ้ามีอะไรที่ผมจะช่วยได้แล้วเนี่ย หรืออยู่ใน วิสัยที่ผมจะช่วยได้แล้วเนี่ยผมยินดีที่จะช่วยคุณแป้งให้ประสบความสำเร็จให้มากที่สุดนะครับ